ของเราคุยกันถึงเรื่องของพระพุทธเจ้า สักนิดหนึ่ง เพราะว่าวันมะรืนที่15ก็เป็นวันวิสาขบูชาระลึกถึงพระพุทธเจ้า พุทธจริยา พุทธจริยาแปลว่าการประพฤติของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงมีพระจริยวัตร ในรูปแบบของคำว่าพุทธจริยา มีอยู่3ลักษณะด้วยกัน ก็คือพูดง่ายๆว่าทำ เป็นความประพฤติโดยปกติ ของพระพุทธเจ้าหนึ่งละเขาเรียกว่า โลกัตถจริยา คำว่าโลกัตถจริยานั้นหมายถึงว่าทรงประพฤติเพื่อเป็นประโยชน์แก่ ชาวโลก แก่มวลมนุษยชาติในสมัยที่ยังทรงพระชนอยู่ ก็เสด็จไปในที่ต่างๆจากบ้านโน้นไปบ้านนี้เดินทาง สมัยนั้นก็ยังไม่มีวัดเป็นหลักแหล่ง แต่เพิ่งมามีช่วงกลางๆพุทธกาลมีวัดอยู่เป็นที่พักประจำ แต่ส่วนใหญ่แล้ว พระองค์ท่านก็ออกเสด็จจาริกไปตามที่ต่างๆไปพบปะผู้คนชาวบ้าน พบใครคนไหนก็ชวนคุย บางครั้งบางคราวเนี่ยก็ยังเข้าไปเขาเรียกอาสม ของเจ้าลัทธิอื่นๆที่ไม่ใช่ ลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้า คือในอินเดียยุคสมัยนั้นเนี่ยมันจะมีเจ้าลัทธิเยอะ เขาเรียกเจ้าลัทธิมีลัทธิศาสนามี ตั้งตัวเป็นศาสดาบ้างอะไรบ้างนี่แหละ แต่คงไม่มีตั้งตัวเป็นพระบิดานะยังไม่มีสมัยนั้น เป็นเจ้าลัทธิต่างๆมีทุกประเภทเหมือนกันแหละ เจ้าลัทธิสมัยก่อนก็มีทุกประเภทเหมือนกัน ตั้งแต่ ไม่นุ่งผ้าบ้างตั้งแต่กินมูดกินคูดอะไรก็เหมือนกันหมดนั่นแหละสมัยนั้นก็ยัง มีตั้งแต่สมัยนู้นแหละ พระองค์ก็เสด็จไปโปรดไปคุยสนทนาธรรมกันเขาไม่เกียดกันในสมัยนั้นเขา ไม่ห้ามเข้าหมดแหละ บางครั้งพระพุทธเจ้ายังเข้าไปนั่งพักเลยในอาสมของเจ้าลัทธิอื่นนะพระกลับมาแล้วก็เข้ามาตามสบายอันนั้น ก็เป็นเรื่องปกติคือเสด็จไปโปรดไปคุยไปสอนธรรมะให้คนเข้าใจแล้วคนที่ได้เจอพระพุทธเจ้าส่วนใหญ่ก็ได้บรรลุธรรมได้เข้าใจธรรมะได้คลายความทุกข์ที่ทุกข์ใจอยู่กุ้มใจอยู่ก็ได้หายไปเพราะพระพุทธเจ้าท่านเทศให้ฟังสอนให้ฟังเห็นไหมอันนั้นเขาเรียกว่า โลกัตถจริยา ประการที่สองเราเรียกว่ายาตัตถจริยา ญาตัตถจริยาหมายถึงการสงเคราะห์ประโยชน์แก่พระญาติ โดยฐานเป็นพระญาติหมายถึงว่า พระองค์ท่านเสด็จกลับเมืองกบิลพัสเพราะว่า ตอนที่บวชเนี่ยออกบวชหนีออกจากเมืองนะออกจากเมืองกบิลพัสแต่ไปอยู่ที่เมืองอยู่โน่น พอตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว ก็เสด็จกลับเมืองไปเยี่ยมพระบิดา ไปให้ธรรมะให้ข้อคิด แล้วก็ให้ พระญาติต่างๆได้เข้าใจ ได้สอนได้แนะนำ ต่างๆให้ฟังก็เรียกว่าการสงเคราะห์ญาติ การสงเคราะห์ญาติก็คือไปช่วยเหลือ ให้ทำความเข้าใจ ให้รู้ว่าชีวิต ที่จะ พ้นจากความทุกข์หรือว่าชีวิตที่มาดีเนี่ยต้องมีหลักมีข้อปฏิบัติอะไรยังไงบ้าง ก็ปรากฏว่า มี เขาเรียกว่าพระบรมวงศานุวงศ์เจ้าชาย หลายๆพระองค์ตลอดจนถึง พวกชาวบ้าน ก็ บวชตามนะเขาบอกว่าเจ้าชายเนี่ยที่เป็นเชื้อพระวงศ์ในกรุงกบิลพัสเนี่ยเยอะเลย บวชตามหมดเลยเยอะเลยบวชตาม อันนี้แหละเขาเรียกว่าสงเคราะห์ญาติ นะตอนที่ เขาเรียกสองตระกูลนะตระกูลฝ่ายพระมารดากับตระกูลฝ่ายบิดาเนี่ยทะเลาะกัน ชาวบ้านน่ะชาวบ้านเมืองกบิลพัสชาวบ้านเมืองเทวทหะ แย่งน้ำกัน แย่งน้ำทำนาเพราะแม่น้ำมันไหลผ่านสองเมือง ไหลผ่านสองเมืองแล้วก็เขตแดนมันติดกันเหมือนกับไทยกับลาวแหละเห็นไหม เขตแม่น้ำมาติดกันเหมือนกับไทยกับมาเลเซียทางโกลกเห็นไหม แย่งน้ำกันทำนา ทะเลาะกัน แย่งน้ำทะเลาะกันน้ำไม่พอ ทะเลาะกันจะเกือบจะยกพวกตีกันแล้วพระพุทธเจ้าทราบก็เสด็จไปโปรด ก็ไปเทศสอนให้ฟัง ว่าระหว่างสายน้ำกับสายเลือดอันไหนจะเข้มข้นกว่ากันจะเอาอันไหน พูดลักษณะอย่างนั้นแหละ พูดง่ายว่าการที่จะมาแย่งน้ำกันแล้วก็ฆ่ากัน ระหว่างสายเลือดกับสายน้ำ อันไหนจะมีคุณค่ามากกว่ากัน พระญาติฟังแล้วก็หยุดเลยนะหยุดทะเลาะกันพระเจ้าก็หาวิธีการแก้ไขให้ ทั้งอารุ่มอร่วยกันออมชอมกันนะเห็นไหมพี่น้องกันเนี่ย ตระกูลเดียวกันนะคือตระกูลฝั่งพระมารดาตระกูลฝั่งพระบิดาแค่นั้นเอง อันนั้นคือเรียกยาตัตถจริยาสงเคราะห์ญาติ อันสุดท้ายพุทธัตถจริยา ประพฤติประโยชน์โดยฐานะเป็นพระพุทธเจ้า ในฐานะเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยคือทรงมีพระทัยที่เปี่ยมไปด้วยพระเมตตา คือพูดง่ายๆว่าไม่มองว่าคนนี้เป็นญาติ คนนี้เป็นลูกศิษย์คนนี้เป็นคนที่เรารู้จักไม่ได้มองอย่างนั้น มองในฐานะว่าพระองค์เองเป็นพระพุทธเจ้า มีพระทัยสม่ำเสมอในบุคคลทุกประเภทบุคคลทุกวัยบุคคลทุกสถานะ ไม่ว่าคนนั้นจะไม่ใช่ญาติหรือใช่ญาติก็เหมือนกัน มีพระทัยสม่ำเสมอเหมือนกันเลยเพราะนั้น ในพระพุทธรูปเนี่ยเราก็จะเห็นว่านิ้วพระหัตถ์เนี่ย บางที่นะ พระพุทธรูปเนี่ยเขาสร้าง โดยอิงพระคุณของพระพุทธเจ้านิ้วพระหัตถ์เนี่ยทั้ง5นิ้วบ้าง4นิ้วบ้างเท่ากันหมดเลย แล้วก็นิ้วพระบาทนะทั้ง5นิ้วเท่ากันหมดเลยก็มีหรือ4นิ้วเท่ากันหมดเลยนั่นแหละแสดงถึงอะไรแสดงถึงพุทธัตถจริยา แสดงตัวว่าพระองค์นั้นประโยชน์ประพฤติประโยชน์ในฐานะเป็นพระพุทธเจ้า ไม่เลือกที่รักมักที่ชังไม่เข้าข้างใคร แต่มีพระเมตตาเสมอทั้งหมดเลยนั่นเขาเรียกว่าเป็นพุทธจริยา3ประการที่พระพุทธเจ้ามีเห็นไหมนี่แหละเพราะนั้นให้เราเรียนรู้ พระพุทธเจ้าให้มากขึ้น จะถึงวันวิสาขบูชาแล้ว เป็นวันเกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าโดยตรง นะอันนี้เอาละก็ฝากไว้เป็นข้อคิดในเช้าวันนี้นะก็เจริญพร